สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของหุ่นยนต์กันบ้างดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าโอ้โหหุ่นยนต์เนี่ยเป็นความฝันของเราตั้งแต่เด็กเลยถูกไหมนะครับผมแบบว่าเป็นหุ่นยนต์ที่มนุษย์เข้าไปขับ เป็นหุ่นรบอะไรแบบนี้อารมณ์ถ้าให้พูดถึงการ์ตูนเนี่ยเราทุกคนก็คงจะนึกถึงกันดั้มมาเป็นเรื่องแรกเลยท่านผู้ชมรู้ไหมครับผมว่าในตอนนี้เนี่ยหุ่นแบบนั้นเนี่ยนะครับกำลังจะเป็นจริงแล้วนะครับผมและการผลิตหุ่นแบบนี้ที่ใช้ได้จริงออกมาเนี่ยก็มีผลิตออกมาแล้วนะครับในวันนี้เองเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าผมจะพาท่านผู้ชมนะไปดูกับหุ่นกันดั้มในชีวิตจริงก็แล้วกันนะครับผมที่เรียกได้ว่าหน้าตาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แบบเหมือนกันดั้มนะครับผมเพราะว่านี่ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวแรกๆอ่ะยังเป็นเหมือนต้นฉบับอยู่นะครับที่จะพัฒนากันต่อไปเรื่อยๆแต่เรียกได้ว่าโดยโครงรวมเนี่ยนะครับผมก็เห็นได้เลยว่าในอนาคตเนี่ยนะครับผมมันคือกันดั้มชัดๆนะคือแค่เอาหัวเนี่ยมาแปะข้างบนตัวของหุ่นเอาแบบอาวุธมาติดเพิ่มนิดหน่อยก็คือกันดั้มแล้วนะตอนนี้ก็จะเป็น cockpit แล้วก็มีแขนมีขายื่นออกมาให้มนุษย์เข้าไปเนี่ยสามารถบังคับได้ในวันนี้เราจะพาไปดูกันดีกว่าว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมอยากได้มันเนี่ยไอหุ่นนี้มันมีคุณสมบัติอะไรบ้างแล้วมันจะถูกขายในราคาเท่าไหร่มันถูกสร้างมาเพื่ออะไรมาเราจะพาท่านผู้ชมนะครับผมมารู้จักกับหุ่นที่มีชื่อว่า Method-2 นะครับไอ้เจ้าหุ่น Method-2 เนี่ยนะครับผมเป็นผลงานของบริษัทฮันคุกมิเลเทคโนโลยีนะครับอันนี้หลายๆคนอาจจะอ่านว่ามิเรอิก็ได้เหมือนกันนะครับผมไม่รู้ว่าจริงๆเนี่ยมันอ่านว่ายังไงโดยบริษัทนี้นะครับผมถูกก่อตั้งโดยคุณยางจินโฮที่เรียกได้ว่าเอาเงินส่วนตัวเนี่ยมากกว่า200ล้านดอลลาร์หรือตีเป็นเงินไทยเป็นมูลค่ามากกว่า 6,000 ล้านบาทนะครับผมในการจะสร้างโปรเจกต์นี้ให้เป็นจริงขึ้นมาโดยเจ้าหุ่นตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าออกไปขึ้นโชว์ในปี 2017 นะและมหาเศรษฐีเจ้าของอเมซอนอย่างเจฟเบซอสเนี่ยนะครับผมก็ได้ขึ้นไปลองนั่งดูแล้วด้วยเหมือนกันนะในตอนนี้เองเนี่ยหุ่นยังไม่ได้ออกขายไปเป็นทางการนะครับผมเพราะว่ายังมีระบบอีกหลายๆอย่างต้องปรับปรุงนะครับผมแต่โดยรวมเนี่ยนะครับหุ่นเนี่ยสร้างเสร็จแล้วสามารถเดินได้แล้วสามารถยกแขนอะไรได้แล้วโดยเจ้าหุ่นนี้เนี่ยนะครับผมใช้ทีมวิศวกรในการพัฒนาและทดสอบมากกว่า 45 คนนะครับผมแล้วก็มีขนาดสูงถึง 4 เมตรมีน้ำหนัก 1,500 กิโลกรัมนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนรถที่มีรูปลักษณ์เหมือนคนนั่นแหละครับเจ้าหุ่นนี้เองเนี่ยนะครับผมถูกสร้างมาเพื่ออะไรแล้วเป็นกันดั้มอย่างนั้นเหรอก็เรียกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าหุ่นนี้นะครับผมเป็นหุ่นอเนกประสงค์ก็แล้วกันที่ใช้งานได้ในหลายรูปแบบนะครับผมจะเอามาใส่เดินเล่นก็คงไม่มีใครว่านะครับถ้าคุณรวยมากๆเนี่ยแต่โดยปกติแล้วนะครับผมหุ่นนี้ถูกสร้างมาเพื่อทำให้มนุษย์เนี่ยนะครับผมสามารถไปในที่ที่มันยากลำบากมีสภาวะแวดล้อมที่ไม่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของมนุษย์ได้ เช่นการไปสำรวจที่ต่างๆนะครับผมหรือการไปเก็บกู้ซากนิวเคลียร์อะไรแบบนี้ที่เรียกได้ว่ามีกัมมันตรังสีเยอะมากๆเลยเจ้าหุ่นนี้ก็อาจจะเป็นเครื่องทุ่นแรงนะแล้วก็รวมไปถึงเครื่องป้องกันให้กับมนุษย์ได้อีกด้วยนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ยังมีโปรเจกต์ที่อาจจะนำไปช่วยในการสอดแนมในแนวชายแดนต่างๆของประเทศเกาหลีเพราะว่าสถานการณ์เกาหลีเหนือและเกาหลีใต้เนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่แน่นอนนะครับผมถูกไหมเลยครับเจ้าหุ่นนี้เนี่ยนะครับผมถูกติดต่อมานะครับผมโดยอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยหลากหลายมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจบันเทิงนะครับผมก็คงจะมาในเรื่องของภาพยนตร์เรื่องของการเอาไปถ่ายโชว์สร้างข่าวอะไรแบบนี้ออกมานะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยหุ่นนี้ยังถูกเล็งเอาไว้ว่าอาจจะมาช่วยในการก่อสร้างได้อีกด้วยแม้ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยจะมีการใช้เทคนิค 3D Printing เข้ามานะครับผมแต่ในบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องใช้คนเข้าไปเก็บงานอะไรแบบนี้ถูกไหมครับผมหรือการยกสิ่งที่มันแบบ pre-construct มาแล้วเข้ามาประกอบเนี่ยบางทีเจ้าหุ่นนี้อาจจะเข้ามาช่วยเติมเต็มแกปช่องว่างตรงนั้นได้ครับแต่แบบหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยแล้วนี่มันกันดั้มยังไงวะมันไม่เห็นกันดั้มเลยถูกไหมครับผมมันต้องเกี่ยวกับทหารสิแน่นอนนะครับผมนอกจากในฝั่งของอุตสาหกรรมการก่อสร้างอะไรพวกนี้แล้วอะทางฝั่งของทหารเนี่ยก็มีการติดต่อเข้ามาเหมือนกันนะครับผมแต่จากการที่ว่าแบบเราดูสภาพหุ่นในตอนนี้อ่ะการจะเอาให้มันกลายเป็นหุ่นรบได้จริงๆเนี่ยคงต้องใช้เวลาอีกเยอะนะกว่าจะติดอาวุธกว่าจะทำให้มันสะดวกในการใช้งานได้เพราะถ้าพูดกันตรงๆในตอนนี้เนี่ยรถถังน่าจะมีประโยชน์กว่านะครับผมแล้วก็ราคาที่น่าจะดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับผมรถถังยังเป็น option ที่ดีกว่าแล้วก็ practical กว่าในการใช้งานมากๆเลยเจ้าหุ่นนี้ถ้าจะถูกนำไปใช้ในการทหารเนี่ยคงต้องใช้เวลาอีกหลายปีนะครับผมแต่บอกไว้เลยว่าอีกไม่กี่ปีเนี่ยเจ้าหุ่นนี้จะถูกวางขายแล้วแล้วก็ค่าตัวของมันเนี่ยนะครับผมถูกตีราคาไว้ที่ประมาณนะครับผม270ล้านบาทก็ประมาณ9ล้านดอลลาร์นะครับหากใครรวยเนี่ยนะครับผมก็ลองไปติดต่อบริษัทนี้แล้วก็สั่งซื้อกันมาดูได้เลยครับผมยังไงในวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วก็มาอัปเดตกับเรื่องราวที่น่าสนใจรอบโลกให้กับทุกคนฟังกันละกันหากท่านผู้ชมนะครับผมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ